เวลาที่ผ่านมันเป็นความทรงจำคิดฮอดสองเฮาตอนที่อยู่นำกันทุกคำที่เคยเว้าและทุกการกระทำก็อยากจะลืมมันแต่มันคงยังจำเวลาต่อจากนี้จะบ่ทักไปอีกแล้วเจ้าจากไปกับเขาคงบ่มีแม่มีแววเจ้าคงลืมคำสัญญาโอกันทำให้น้องแก้วเจ้างานแต่หลายใจบ่มีไผจะเฮ็ดแน่
3 2 1สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมคนหนึ่งนะครับ วันนี้คนหนึ่งจะมา reaction เพลงนะครับ วันนี้ก็เป็นเพลงจากเพื่อนบ้านเรานะครับ ที่ขอเข้ามานะครับ ก็เป็นเพลงชื่อว่าเพลงเบิร์ดใจนะครับเบิร์ดใจ นะครับ แปลว่าอะไร น่าจะแปลว่าหมดใจหรือเปล่า หรือว่าให้ไปทั้งใจหรือเปล่าไม่รู้ ใช่หรือเปล่าไม่รู้นะครับก็เดี๋ยวเราต้องมาฟัง reaction เพลงนี้แหละนะครับ ซึ่งเป็นเพลง featuring กันหลายคนด้วยนะครับ น่าจะมีสัก 2-3 คนนะครับ ไปดูแล้วปั๊บโอ้โห STS73 นะครับ ที่กำลังฮอต นะแรปเปอร์ที่ฮอตที่สุดใน หน้าตอนนี้นะครับ แล้วก็ อะไร Emon ใช่ไหม73 TAJ นะ KT Galaxy นะครับ แต่เรียกชื่อพี่ขอโทษด้วยแล้วกันนะครับ และเราจะมา reaction เพลงตามคำขอตรงนี้แหละนะครับ ซึ่งว่าเพลงเบิร์ดใจเนี่ยคนหนึ่งยังไม่ดูเลยนะไม่ได้ฟัง คือขอมาเนี่ยขอมาได้ 2-3 วันแล้วนะครับยังไม่ได้ reaction นะครับ เพลงไหนที่ไม่ได้ขอ <laughs> ที่ขอแล้วยังไม่ได้ reaction ก็ คอมเมนต์มาบอกแล้วกันนะครับ ก็ช่วงนี้ก็จะว่างสลับมา reaction เพลงแล้วก็จะมีคลิปกิจกรรมนะครับ ในโรงเรียนที่คุณหนึ่งสอนอยู่นะครับ ก็ ว่างๆก็มาฟังได้นะครับ แล้วก็ขอบคุณที่ทุกคนติดตามนะ ทุกช่องทางเลยตรงนี้เลยนะครับ ก็ทั้ง Facebook IG Page นะ TikTok ได้หมดเลยนะครับ และ YouTube ของเรานะครับ โอเค ไม่ให้เสียเวลาเดี๋ยวเราไป reaction เพลงนี้เลย เบิร์ดใจเบิร์ดใจ นะเหมือนรักเบิร์ดใจเบิร์ดใจหรือเปล่า เราไปฟังดูแล้วกันนะครับ เพลงนี้โอ้โหมีทั้ง 1 2 3 4 คนนะ featuring ด้วยกันนะครับ น่าจะสนุกมากนะครับ พร้อม ไปฟังเพลงนี้ครับ พร้อม ไป โอ้โห นี่บ่าวกรรมกรเหรอ นี่เราจะได้เห็นว่าทำแล้วของเพื่อนบ้านเราประเทศลาวนะฮะ นี่มีซึงมีอะไรเปล่า
ขอให้เจ้าบ่ไปไสจากใจอ้าย่สิได้บ่ถึงแม้นเจ้าสิห่างไกลแต่ใจของอ้ายยังคงรอเป็นเพราะนางนั้นเบิดใจหรืออ้ายคนนี้บ่ดีพอคนงามคือสามไว้ก็คงสมกันกับคนหล่อขอให้เจ้าบ่ไปไสจากใจอ้ายสิได้บ่ถึงแม้นเจ้าสิห่างไกลแต่ใจของอ้ายยังคงรอเป็นเพราะนางนั้นเบิดใจหรืออ้ายคนนี้บ่ดีพอคนงามคือสามไว้ก็คงสมกันกับคนหล่อเวลาที่ผ่านไปเป็นความทรงจำคิดฮอดสองเฮาตอนที่อยู่นำกันทุกคำที่เคยเว้าและทุกการกระทำก็อยากจะลืมมันแต่มันคงยังจำเวลาต่อจากนี้จะบ่ทักไปอีกแล้วเจ้าจากไปกับเขาคงบ่มีแม่มีแววเจ้าหงเรื่องก็สัญญากันทำให้น้องแก้วเจ้างานแต่หลายใจบ่มีปัจจัยเหตุแนวตอนที่มีกัน
นี แรปเปอร์คนนี้กำลังดังมากนะครับ น่ารักนะ
ครั้งที่เฮานั้นยังคบเจ้าเคยบอกกับอายไว้ว่าจะฮักไปตลอดแต่หันมองมาตอนนี้เรื่องสองเฮานั้นได้จบบ่มีเจ้าเคียงข้างใจเคียงข้างกายบ่ได้
โอ้ว่าจะรักให้ตลอด
ทุกเทศกาลต่อจากนี้ก็คงสิบ่มีเจ้ามันคงเป็นเพราะอ้ายบ่มีเจ้าเลยลืมเรื่องสองเฮาแล้วอ้ายต้องเฮ็ดจั่งใดมันถึงสิพอใจนางและอ้ายคงสู้บ่ไหวถ้าเปรียบตัวอ้ายกับมันบ่ฮู้ว่าเจ้าเป็นจั่งใดกับเขาสำบายดีบ่ชีวิตของอ้ายบั่นทอนไปอ้ายบ่ได้รวยมีเงินทองฐานะของอ้ายนี่มันจนหน้าตาของอ้ายมันบ่หล่อชีวิตของอ้ายต้องดิ้นรนคันตามใจนางคงบ่พอหัวใจตรงนี้มันแตกสลายเมื่อเจ้ากันดาเดินจากไปและอ้ายคนนี้บ่ทันมีไผยังรอให้เจ้านั้นกลับมาแม้ว่าตัวเจ้าจะมีใครแต่ว่าอ้ายนี้ยังศรัทธาอ้ายยกให้เจ้าเป็นคู่ใจโปรดให้เจ้านั้นได้คืนมา
โอ้ร้องดีมาก โอ้ ย คืออกหักก็คือมันบันทอนเนอะ เศร้าอ่ะ โอ้โหใจสลาย ชอบอันเนี้ย ดนตรีของประเทศลาวอ่ะ
ขอให้เจ้าบ่ไปไสจากใจอ้ายสิได้บ่ถึงแม้นเจ้าสิห่างไกลแต่ใจของอ้ายยังคงรอเป็นเพราะนางนั้นเบิดใจหรืออ้ายคนนี้บ่ดีพอคนงามคือสามไว้ก็คงสมกันกับคนหล่อให้เจ้าบ่ไปไสจากใจอ้ายสิได้บ่ถึงแม้นเจ้าสิห่างไกลแต่ใจของอ้ายยังคงรอเป็นเพราะนางนั้นเบิดใจหรืออ้ายคนนี้บ่ดีพอคนงามคือสามไว้ก็คงสมกัน
มุมนี้เคย ถ่าย MV เยอะมากเลยนะเนี่ย อ๋อไปคุยกับคนอื่นแล้ว สวยมากเลยเนี่ย น่ารักด้วย คือสาวเพลง
เทศกาลปีนี้อ้ายบ่มีเจ้าอยู่
กับคนหล่อ
นี่
เฮ็ดได้เพียงแต่ฮู้ว่าเจ้าไปกับเขา
TA J เสียงเกียวๆอย่างนุ่มๆนะ
มันบ่คือแต่ก่อนแล้วตอนนั้นเราเคยเป็นคู่แก้วตอนนั้นเราเคยฮักกันปัจจุบันคงบ่มีวันคบกันมาเกือบปีห่างกันจนฮอดมื้อนี้แต่ตอนนี้บ่มีหยังดีเจ้าเลยหนีไปมีคนใหม่อย่าเฮ็ดแบบนี้ได้บ่ถือว่าขอเป็นครั้ง้สุดท้ายมันลืมบ่ได้แล้วมันลืมบ่ได้แล้
ช้าๆนะฮะนุ่มๆ นะไปเจอคนใหม่ โอ ก็เราลืมไม่ได้อ่ะ
วันละเดือนละเคลื่อนหมุนฝันละมุนคิดฮอดนางคิดฮอดอดีตละวันวานคิดฮอดน้องนางบ่มีเปลี่ยนยังจดจำทุกคำวาจาทุกช่วงเวลาที่คบกัน
อันนี้ KA Galaxy นี่ ชอบดนตรีอ่ะ
อ้ายฮักเจ้าเพียงคำนั้นตลอดไปบ่เปลี่ยนเลยและแม่นว่าอยากให้น้องนั้นคืนมาคันเขาเฮ็ดให้มีน้ำตายังจื้ออยู่บ่น้องอ้อมแขนคิดฮอดอ้ายบ่น้องหลาคำแพง
โอ้
อ้ายคนนี้จะกอดเจ้าไว้จะบ่มีวันไปไส
ไปจากเราแล้ว
เด้น้องลา
แสดงได้ดีมาก
ขอให้เจ้าบ่ไปไสจากใจอ้ายสิได้บ่
อย่าให้ไปใส่เลย
ถึงแม้นเจ้าสิห่างไกลแต่ใจของอ้ายยังคงรอเป็นเพราะนางนั้นเบิดใจหรืออ้ายคนนี้บ่ดีพอคนงามคือสามไว้ก็คงสมกันกับคนห้ล่อขอให้เจ้าบ่ไปไส
โอ ผิดหวังมากๆ
จากใจอ้ายสิได้บ่ถึงแม้นเจ้าสิห่างไกลแต่ใจของอ้ายยังคงรอเป็นเพราะนางนั้นเบิดใจหรืออ้ายคนนี้บ่ดีพอคนงามคือสามไว้ก็คงสมกันกับคนหล่อ
คือเขาหมดใจแล้วอ่ะหมดใจแล้วอ่ะ เขาคงไม่มาหาเราอยู่แล้วนะครับ เป็นเพลงที่ <tsk> เนี่ยอกหักมากๆเลยนะทุกคน มาทำให้เราแบบเราได้เห็น ได้ฟังแล้วมันสะท้อนถึงเราที่เคยมีความรัก นะครับรักให้เหมือนเราสัญญาเหมือนเพลงเนี้ยที่แต่งมาเราสัญญาจะรักไปด้วยกัน แต่ทำไมวันนี้คุณ ไม่เหมือนคำสัญญาที่เราพูดกันวันนั้นนะครับแล้วคุณไปจากฉันไป แล้วก็ไปหาคนอื่นนี่แหละมันก็เลยแบบ แต่ผู้ชายมันรักอ่ะเนาะ ถ้าผู้ชายไปอ่ะไม่ว่าหรอกแต่ผู้หญิงไปอ่ะมันเรายังรักอยู่อ่ะผู้หญิงเจอคนใหม่ที่ดีกว่า ดีพร้อมกับเราอะไรต่างๆเงี้ย ก็อย่างว่าแหละนะครับ ก็ต้องสู้ครับผู้หญิงมันก็เอาง่ายๆมันไม่มีคนเดียวในโลกใช่อยู่ใครๆพูดอย่างเงี้ย แต่กว่ามันจะผ่านมาได้ มันยากมากนะครับมันยากมากเหมือนเพลงนี้เลยนะครับแล้วก็แต่งเพลงได้ดีมากเข้ากับ วัยรุ่นสมัยนี้ด้วยและก็ทุกวัยด้วยอย่างคุณหนึ่งยังเคยเลยเคยเรื่องอกหักเนี่ย คือมันหมดใจไปแล้วอ่ะคนมันหมดใจมันก็ไปอ่ะ นะครับตอนแรกๆมันก็รักกัน happy แหละ เนี่ยคนเราก็เป็นอย่างเงี้ยรักกัน อยู่กันได้ไม่นานมันก็เบื่อกัน เห็นคนอื่นที่ดีกว่า ตอนแรกเนี่ยทำอะไรผิดนิดหน่อยมันก็ มีความสุขหมดอ่ะแค่ยิ้มให้กันให้มองหน้ากันยังเขินอายกันเลยตอนนี้มองหน้ากันก็แบบเหม็นขี้หน้าแบบไม่ชอบเนี้ย ใช่ไหม นะทุกคนนะครับ เชื่อว่าทุกคนเนี่ยเดี๋ยวค่อยมันก็ผ่านพ้นความรักไป ความรักนะทุกคน มัน ไม่มีจุด หาสิ้นสุดนะ ต่อให้แต่งงานขนาดไหนมันยังเลิกกันได้เลยอยู่เลยหรือแต่งงานกันไป ถามว่ารักไหมมันก็รักนะแต่มันพฤติกรรมมันก็เบาลงไปเรื่อยๆนะครับแต่เวลาเจอคนที่มาใหม่ๆหรือ ที่เห็น หรือคนที่มาทักทายมันรู้สึกยิ้มแย้มแจ่มใสนะมาเจอคนใหม่ไง แต่ถ้าได้คบกันจริงๆมันก็ไปอยู่ดิ แต่เหมือนเพลงเนี้ยมันหมดใจเบิดใจหมดแล้วอะนะครับ พวกแต่งเพลงมาได้ ซึ้งใจมากนะถ้าคนหนึ่งอกหักนะคนหนึ่งอย่างนี้นะในช่วงอารมณ์เนี่ยเรา ไม่แน่นะน้ำตาอาจจะคลอก็ได้นะ เพราะว่ามันเพลงที่ มันได้ feeling ด้วยแล้วก็แสดงได้ดีมากเลยนะแล้วนักร้อง และ นักร้อง3คนเนี่ย4คนเนี่ย ร้องดีมากอย่าง STS73 เนี่ยเป็น แรปเปอร์ที่ฮอตมากมีที่ไหนอะร้องเปิด ร้องเพลงแรกคนดูหลักล้าน10 ล้าน นะครับไม่มีโห เพลงอื่นนี่กว่าจะได้เนี่ยต้องมาหลักร้อยหลักสิบหลักร้อยก่อนนี่หลักล้านเลยนะครับ สุดยอดมากเลยแล้วก็ นี่ช่องอีมอนเหรออีมอนเหรอ73 74ถ้าผิดทั่วผิดขอโทษด้วยนะ ครับเป็นเจ้าของช่องนี้นะครับเพลงนี้นะครับแล้วก็ช่อง TA J นะครับที่มา featuring ด้วยกันนะครับแล้วก็ช่อง KT Galaxy นะครับร้องดีทั้งคู่เลยทุกคนเลยนะครับและมีโอกาสก็จะมา reaction นะทุกๆศิลปินตรงนี้นะครับ โอเควันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับขอบคุณทุกคนนะที่ขอเพลงเข้ามานะครับและอย่าลืมกดติดตามทุกช่องทางตรงนี้เลยนะครับทั้ง TikTok IG Facebook เพจและก็ YouTube ช่องครูหนึ่งปาแอ่วปาม่วนปากินนะครับสำหรับวันนี้เพลงแค่นี้สวัสดีครับ